การต่อรองครับเห็นไหมครับ ไม่เห็นหน้าใครนะครับ ดูครับ ไม่ได้เลือกว่า
ได้ 55
ใครจะดูพระเป็นไม่เป็นนะท่านผู้ชมนะดูเป็นกันทุกคนแหละครับดูครับ
รอเล็กสวย นี่รอเล็ก
นี่ครับ
รอเล็ก
นี่ครับ
นี่
ดูพี่ๆดูพี่ๆเขาขายของกัน
แล้วรอเล็กนี่ ใช่ครับแต่
เห็นแต่มือนะพี่นะ
ครับได้พี่ได้
ได้นะพี่นะ ดูนะครับเขาไม่มีเขี่ยกองนะครับ รุ่นใหญ่ครับ <laughs> ส่องเลยครับ จะถ่ายดูบรรยากาศ ลูกพี่แน่นอนมีหน้าคนมุง
ได้ผิวได้ผิว
<laughs> ครับพี่ อะไรครับพี่
พระได้ผิว
เปิดเลยพี่เปิดเลยครับเปิดดูเลยลูกพี่ผมนั่งอยู่เนี่ย
นี่เจ้าสัวสวย
ครับเปิดเลยนะอาจารย์
สายฝน
นี่ครับ นี่ครับ
อันไหนเอ่ย
นี่ครับ ตัวจริงครับเสียงจริงครับโอ้ยครับลูกพี่เต่าเพียบเลยนะ
มา50 หน่อยๆ 52 ครับได้ 55ครับครับครับพี่ครับ
อะไรพี่ 1,200พี่ ได้สวยอยู่พี่ได้สวยอยู่
เงาเยี่ยมเลย
นี่ครับลูกพี่วันนี้น่าจะได้เป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แล้วผมวางตรงนี้นะฝั่งผมนะ
ครับ ฮะ
ผมกำลังเลือกอยู่นะครับพี่เปิดดูเลยพี่
เบียดกันเนาะ
จบราคากันไหมครับเดี๋ยวดู
ได้ผิว ได้ผิวจริงได้ผิว
จะจบราคาไหมครับพี่ๆเขาสาย
ครับ
พี่ๆเขาสายตรง
แต่ว่าราคาเรทนี้ก็คือ ต่ำแล้วต่ำ
พี่ๆเขาสายตรงครับ
อันนี้ 25
โอ้แน่นอนจริงครับตาเดี๋ยวจบเลย นะครับ
ครับ
คิดเงินฝั่งนี้เด้อป้าป๋า
รวมได้ครับผม
คิดเงินฝั่งผมเด้อเดี๋ยวดูพี่เขานั่นก่อน
นี่เดิม ไม่ได้กลับปุ๊บเลย
หายากนะพี่ชุดใหญ่อย่างนี้นะพี่นะ
นะ
กว่าจะรวมได้ไม่ธรรมดานะ
ไม่พอดีก็ได้ก็ซื้อยกซื้อมานี่เลย
แล้ว ใช่แล้วเดินในสนามแล้วหายากนะเดินในสนามไม่ค่อยเจอหรอกอย่างเงี้ย มันพาเก็บนะ
ครับแท้
สวยงามนะครับ
ครับแท้กล่องแท้
นี่ครับ วันนี้ฝนตกนะท่านผู้ชม นี่ครับ
ก็เป็นรถหลัก
น้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่ลดนะครับแต่ว่าข้างในก็ยังมีบรรยากาศขายของอยู่ดูนะครับขายของกันโอเคแหละนะ
ไม่ยากเราไม่ได้
เล่นผ้านี่หยุดไม่ได้ฝนตกน้ำท่วมก็ต้องมานะวันไหนเมียห้ามไม่ให้มาเลยผมกินข้าวไม่อร่อยอ่ะพูดง่ายๆนะ นี่ ร้านลูกพี่เขาก็โอเคแหละนะ
6 บาท
ราคานะครับโอ้อันนี้เต่าเยอะเลยครับเต่าลังนี่ก็ หลายหมื่นครับ หลายหมื่นนะครับ
สวย
นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
วัดประสาทก็สวย
ซื้อพระสวยงามนะครับ ไป โอ้เต่าเพียบเลยนะพี่เจ้าสัวเท่าไหร่พี่เนี่ย
เจ้าสัว 2,000เนี่ย
โอ้เหรอสวยมากเลยพี่นะ แถมเลย สวยกิ๊บ เจ้าสัวราคาวิ่งก็2,000 กว่านะ มาดูฝั่งนู้นกันนะ ดูเลยพี่ดูเลยครับ อันนี้ผมวางฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ่ายได้ไม่เยอะนะท่านผู้ชม ไม่เห็นหน้าใครพี่ จัดเลยพี่ไม่แพงพี่ <laughs> สีเบาวิวแล้วลงชุดนี้มาเนี่ยหาเงินไปจ่ายเขาก่อน ยังไม่จ่ายเขาอีก 3-4 พัน ได้เสือไปตัวหนึ่งแล้วเมื่อเช้าสบายแล้ว อันนี้ก็ที่ไหนไม่รู้เนี่ยนะครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมนะ นี่เครื่องรางนะพี่นะ เครื่องรางเยอะเลย ครับเครื่องรางเพียบเลย นี่ครับ มีตะกรุดไม่ทราบที่นะ ใครทราบที่ในบันเทิง นะครับประมาณนี้แหละนะครับ นี่ครับ วันนี้มีงานประกวดเหรอพี่แถวเนี้ย มีไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นะคนมาเยอะเลยวันนี้ แต่ว่าข้างในมันตรงริม น้ำมีน้ำนะ นี่ไม่จบราคากันหลายองค์นะเมื่อกี้เนี่ย